สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนครับผม คลิปนี้มาพ้อกับหนุ่มอ๋องมีเรื่องเล่าอีกแล้วครับพี่น้องนะครับป๊าดคลิปนี้เอาข่าวดีมาฝากพี่ฝากน้องครับพี่น้องนะครับ โดยเฉพาะโซนภาคเหนือนะครับป๊าดฤดูกาลใหม่เนี่ย ปลายปีนี่โอ้โหพี่น้องครับ คิวจองนี่เยอะมากครับพี่น้องนะครับ ไหลเข้ามา ปานน้ำไหลหลากครับพี่น้องนะครับ ผู้จัดแห่จองคิวครับพี่น้องนะครับ ล่าสุดบอสบิ๊กถึงขั้นโพสต์แบบนี้เลยนะครับ พี่น้องเราก็บอกว่า คือจะร้องไห้นะครับ เอาง่ายคือบอกว่าข่อยเนี่ยแทบร้องไห้นะครับ คอนเฟิร์มคิวงานใหญ่ โตเกียวเดินสายทัวร์ภาคเหนือฉ่ำมาก เราก็โพสต์แบบซี่ครับ วันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนเซ็นทรัลลำปางครับพี่น้อง แล้วก็วันที่ ยี่สิบเจ็ด ต่อเนื่องเลยนะครับ ไปเซ็นทรัลเชียงใหม่แอร์พอร์ตปาด แล้วก็วันที่ ยี่สิบแปด ครับพี่น้องนะครับ มาที่เชียงรายครับพี่น้องนะครับ วันที่ ยี่สิบเก้า ครับ ขึ้นไปเชียงใหม่อีกครับ เซ็นทรัลเฟสติวัลเชียงใหม่ปาด แล้วก็วันที่ สามสิบ พฤศจิกายนนะครับ ไปที่พะเยาครับพี่น้องนะครับ มหาวิทยาลัยพะเยานะครับป้าทุกท่านนะครับ เอาง่ายๆคือว่าปลายเดือนนะครับ พฤศจิกายนเนี่ยวันที่ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ หามือเต็มๆครับพี่น้องนะครับ อันนี้แค่บางส่วนนะครับ เดี๋ยวน่าจะมีมาเพิ่มอีกในส่วนของโซนภาคเหนือครับพี่น้องนะครับ แต่ว่า ปีที่แล้วเนี่ยภาคเหนือเนี่ยยังไปไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ แต่อันนี้นี่ปาก็ไปหางานแล้วพี่น้องนะครับ เท่าที่บอสบิ๊กแจ้งมานะครับ แต่ยังบ่รวม อ่าอื่นๆอีกนะครับ ทุกท่านนะครับ น่าจะมีมาเพิ่มแน่ๆนะครับ ต้องรอเบิ่งกันครับพี่น้องนะครับ แค่นี้ เอฟ ซี เชียงใหม่เนี่ยกรีดการ์ดครับพี่น้องนะครับ แล้วก็มี เอฟ ซี เข้าไปคอมเมนต์เยอะมากนะครับ จังคนนี้นะครับอ่าก็บอกเลยนะครับว่ามาน่านด้วยครับบอสปาดนะครับ คนนี้บอกว่าให้ไปจังหวัดน่านเด้อนะครับขออยากเบิ่งนะครับ แล้วก็มี เอฟ ซี เข้าไปคอมเมนต์อ่าในเมมนี่เนี่ยเยอะอ่าสองเมมครับบอกว่าน่านบวกหนึ่งน่านบวกหนึ่งนะครับปาดสาวๆน่านนี่ เตรียมกรีดครับพี่น้องนะครับบนแน่ครับ อาจจะไปน่านก็ได้นะครับ อีกคนนึงก็บอกว่ามาลำมะเกือแท้นะครับปาดมาลำมะเกือนี่หมายถึงอย่างครับพี่น้อง หมายถึงว่าเยี่ยมประมาณนี้หรือเปล่านะครับ พี่น้องผู้ใดโซนภาคเหนือก็อธิบายฟังในเด้อครับพี่น้องอีกคนนึงก็บอกว่าฤดูกาลจังใดคือปังแท้นะครับ อ่าปิดฤดูกาลจังใดคือปังแท้นะครับอ่าก็คือ ในส่วนของช่วงปิดฤดูกาลก็คือช่วงนี้เลยพี่น้องนะครับ แล้วก็ฟอร์มวงกันใหม่ แล้วเพิ่นก็จองช่วงปลายปีก็เปิดฤดูกาลพอดีครับพี่น้องนะครับ อีกคนนึงก็บอกว่าปาด ปาด ปาด แล้วก็ปาดนะครับ ปาด เอฟ ซี ท่านนี้มาปาดหลายแท้พี่น้อง อีกคนนึงก็บอกว่าเซ็นทรัลอุดรแตกเลยวันนี้แม่นครับ อ่า เมื่อวานนี้ครับที่เซ็นทรัลอุดรเนี่ยคนเยอะมากนะครับ แล้วก็คนแห่เบิ่งบอสบิ๊กเนี่ยเยอะจริงๆครับพี่น้องนะครับ อีกคนนึงก็บอกว่าคิวงานฉ่ำมากจ้านะครับ ส่วนคนนี้ก็บอกว่าข่อยรออยู่เชียงใหม่เด้อนะครับ อีกท่านหนึ่งก็บอกว่าเซ็นทรัลทุกสาขาทั่วประเทศแตกแล้วนะครับ ท่านนี้ก็บอกว่าว้าวมันต้องแบบนี้ อีกคนนึงก็บอกว่าเลิศ ท่านหนึ่งก็บอกว่าแม่ฮ่องสอนข่อยมีบ่นะครับปาดพี่น้องอีกคนนึงก็บอกว่า ภาคเหนือปังมากณปัจจุบันนะครับ อีกคนนึงก็บอกว้าวนะครับ ส่วนท่านนี้ก็บอกว่าปังมากปลื้มใจน้ำตาไหลลูกเอ้ยนะครับ นั่นแหละครับทุกท่านนะครับ หลังจากมีข่าวกระแสดราม่าเยอะมากนะครับ บางคนบางฝ่ายก็พยายามยึดเครดิตในส่วนของกระแสครับพี่น้องนะครับ ว่าบอสบิ๊กเป็นจังสั้นจังซี่นะคบผู้นั้นผู้นี้นะครับ แต่ว่าจนแล้วจนรอดกระแสเนี่ยดังกว่าเก่าครับพี่น้องนะครับ แล้วก็ไม่มีใครหยุดได้และณปัจจุบันนะครับทุกท่านนะครับ เอานั่นแหละครับหนุ่มอ๋องในข่าวสารมาบอกมาเล่าให้ฟังเด้อนะครับ ทุกท่านมีความคิดเห็นแบบใดเรื่องนี้ฝากคอมเมนต์ได้นะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไว้เดี๋ยวถ้ามีข่าวสารมาอัปเดตเดี๋ยวมาฝากกับผมคลิปนี้ลาไปก่อนครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ